สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car ผม วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม อึดถึกทนนะครับผมรถยอดนิยมของร้านเราในช่วงนี้นะครับผมเนื่องจากราคาไม่แพงได้รถคุณภาพดีๆ ไปอึดถึกทน เอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมคันนี้นะครับแบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง เครื่องเป็น Duo เรียบร้อยเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยนะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างด้วยนะครับคันนี้นะฮะยังมีประกันชั้นหนึ่งยาวยันถึงกลางปีเลยนะครับผมเอาไปก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับเจ้าของ service อย่างดีเลยนะครับผมทำประกันชั้นหนึ่งนะครับตรวจเช็คระยะที่ศูนย์บริการตลอดนะครับผมยางเป็นมิชลินทั้งสี่เส้นปีใหม่ๆดอกหนาๆใช้งานกันได้ยาวเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กสองใบภายในเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าและที่สำคัญคันนี้มีชุดแต่งรอบคันอย่างสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้วยนะครับผมได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมสีสันโดยรวมสวยงามมีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมใครซีเรียสเรื่องริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้นะครับยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ท่านได้ไปเคลมนะครับผมนี่นะฮะภาษีภาษีไม่ขาดนะครับผมและสำหรับใครที่กลัวเปลืองน้ำมันอย่างเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับใครกลัวเปลืองน้ำมันอย่างเครื่อง หนึ่งจุดแปด คันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถังโดนัทมาให้ด้วยนะครับรับรองประหยัดแน่นอนตกกิโลแค่บาทเศษๆเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะสเกิร์ตรอบคันตกแต่งมาอย่างสวยงามลงตัวนะฮะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูในภายในกันบ้างภายในเรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยก็ว่าได้นะครับใสสะอาดเลยนะครับเบาะไม่มีขาดเลยนะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานพวงมาลัยมีแอร์แบ็กและคันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะฮะวิทยุเดิมจากโรงงานนี่นะฮะวิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นกุญแจแบบรีโมทนะครับผมเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับไร้ปัญหาทุกอย่างเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยยาวๆนะครับผมได้รถปีใหม่ๆราคาไม่แพงนะฮะนี่นะฮะด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเบาะด้านหลังก็ไม่มีขาดเลยนะครับเราทำการทำสปาภายในสปาทุกอย่างให้หมดแล้วขัดเคลือบสีให้แล้วก่อนขายนะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมคันนี้อดีตค่าตัว เก้าแสน กว่าบาทนะครับเกือบล้านบาทปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับร้านอื่นยังมีขายอยู่ สองแสน กว่านะครับแต่เราไม่ขายนะครับเราขายแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีรอยแต่งสีแต่อย่างใดนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมหลุมอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับมีถัง แอล พี จี หัวฉีดถังโดนัทมานะครับเอาไปติดเองกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ต้องมี สามหมื่น กว่าบาทขึ้นนะครับผมนี่นะฮะยางอะไหล่อ่ายางอะไหล่ไม่มีให้นะครับแต่เรามีแถมนะครับถ้าอยากได้เพราะว่าไม่มีที่ว่างแล้วนะครับเป็นถังโดนัทแม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะฮะสวยงามนะฮะ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ตัวรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่กังวลนะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม ทุกบานทุกซอกประตูอยู่ครบหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดู ฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะฮะ นี่นะฮะ อ่ะอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ นี่นะฮะ เดิมๆเลยนะครับ สามารถพาเพื่อนพาช่างนะครับ หรือว่าใครที่เป็นเรื่องรถยนต์นะครับ วิศวกรต่างๆนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เรายินดีให้รื้อทุกซอกทุกมุมดูได้เลยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ อันนี้เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ นิ่มเงียบนะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับ น้ำมันเครื่องใส่กิ๊กเลยนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ ได้เป็นเครื่องดูโอได้ปีสิบสองเลยนะครับผม ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นเจนใหม่นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับผม คันนี้นะครับออปชั่นนะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าใส่กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมาให้ด้วยนะครับผม แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับสำหรับปี สิบสอง คอนโซลคอนโซลสวยงามนะครับ ไม่แตกไม่ฉีกนะครับ ไฟสองแผ่นที่ใช้งานได้ครบนะครับ ม่านบังแดดมีกระจกที่ฝั่งคนขับด้วยนะฮะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ขึ้นลงได้ครบทุกจุดนะครับ นี่นะฮะ แท่นคงแท่นเครื่องไม่สั่นเลยนะครับ อันนี้ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกอยู่นะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ราคาอดีตค่าตัว เก้าแสนกว่าบาท ปัจจุบัน เขาขายกัน สองแสนกว่าบาท แต่เราไม่ขายนะครับ ผมขายแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผม เช็คราคาในตลาดก่อนได้เลยนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ คันนี้ไม่ใช่ตัว ซี เอ็น จี โรงงานด้วยนะครับผม เพียงแต่ลูกค้าชอบความประหยัดเลยเลือกติด แอล พี จี หัวฉีดถังโดนัทนะครับผม นี่นะฮะ เอาไปติดเองก็แพงนะครับผมใครที่อยากได้รถใช้งานราคาเบาๆ คุณภาพดีๆ ปีใหม่ๆแบบนี้นะครับ และได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับผม เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผม เอาไปใช้งานสบายๆเลยนะครับ แอล พี จี กับ Altis นะครับ เป็นเพื่อนซี้กันนะครับ เป็นของคู่กันนะครับผม ติดได้ทนแน่นอนนะครับ เครื่องผลิตมาเพื่อรองรับ แอล พี จี อย่างไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผม ปีใหม่ๆ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีมาบ่อยๆด้วยนะครับผม ขายให้ถูกๆเลยนะครับ ไม่ถึง สองแสน บาทเลยนะครับ แค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ เจ้าอื่นขาย สองแสน กว่าบาทมีเยอะนะครับ ลองสืบราคาในตลาดได้นะครับผมนี่นะฮะ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย แล้วได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้ด้วยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เห็นคลิปแล้วถูกใจนะครับ ยกหูได้ยกหูนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนสภาพนี้มาปิวแน่นอนนะครับผมเนี่ยนะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน อยากให้ส่งต่างจังหวัดมัดจำมา เราพร้อมส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา IZE USED CAR ได้นำรถดีๆมาบริการพี่ๆต่อไปด้วยนะครับผมยังไงน้องก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงออกห้าง มีประกันชั้น หนึ่ง ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลแท้ๆเท่านั้นนะครับผมประหยัดพลังงานด้วยพลังงานอย่าง แอล พี จี หัวฉีดถังโดนัทนะครับ น้องรายงานตามตรงรายละเอียดครบถ้วนนะครับผมยังไงดูคลิปให้จบแล้วก็โทรหากันนะครับ ขอบคุณครับ